ครับผมสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นดินสอนะครับ อันนี้เป็นดินสอดาวฤกษ์ซึ่งสื่อลักษณะนี้เราจะมีด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินสอในลักษณะการปรากฏของกลุ่มดาวฤกษ์ดาวเคราะห์วัฏจักรของดาวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ส่วนประกอบจะประกอบไปด้วยในส่วนเนื้อหามีด้วยกันทั้งหมด6แผ่นนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมด้านบนนะครับมี6แผ่นเช่นเดียวกัน แล้วก็มีกรอบฐานด้านล่างนะครับ แล้วก็มีแผ่นฐานด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มประกอบกันจาก ในส่วนของกรอบเนื้อหากันก่อนนะครับ ก็เรียงตามลำดับนะครับผมไล่จากดาวฤกษ์นะครับรูปแรกนะครับเป็นรูปนะครับกาแล็กซี่นะครับผมแล้วก็มาแกะติดกันเลยนะครับแกะด้านข้างออกนะครับ แล้วก็นำแผ่นที่2นะครับก็จะเป็นรูป พระอาทิตย์นะครับรูปนี้นะครับเราก็นำมาติดนะครับ ก็เช่นเดิมครับติดให้ตรงกับเส้นนะครับผมให้ได้มุมให้ได้เหลี่ยมมากที่สุดให้ตรงมากที่สุดนะครับก็จะทำให้สื่อของเรานั้น ดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับผม เรียบร้อย ก็ตามด้วยแผ่นที่2นะครับ แผ่นที่2นะครับก็จะเป็นแผ่นนี้นะครับผม จะเป็นรูปดวงอาทิตย์นะครับ ขออภัยครับอันนี้แผ่นที่3นะครับผม เวลาเล็งสักครู่หนึ่งนะครับ คือถ้าเราติดตรงนะครับเวลาเราประกอบส่วนหัวส่วนท้ายส่วนด้านล่างส่วนด้านบนก็จะทำให้การทำงานของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ การติดให้ตรงก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรนะครับ เรียบร้อยต่อไปแผ่นที่4นะครับแผ่นที่4ก็ด้วยลักษณะของดินสอที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับเราก็สื่อเราก็จะเป็นรูปร่างรูปทรงนะครับดินสอหกเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ สักครู่นะครับ ต่อไปแผ่นที่5นะครับผม นะครับหลังจากที่เรานำนะครับส่วนเนื้อหามาติดเรียงกันเรียบร้อยครบทั้ง6แผ่นแล้วนะครับทีนี้เราก็มาติดในส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมด้านบนหรือด้านส่วนหัวของเขานะครับโดยเราก็สลับนะครับจะมี2สีนะครับผม มี2สีนี้เราก็ติดสลับกันไปนะครับเริ่มจากสีชมพูก่อนนะครับผม แล้วก็แกะ ทั้งสองส่วนนี้นะครับผม จากนั้นเราก็นำ มาติดได้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็แกะด้านนี้นะครับ ติดเข้าไปเลย จากนั้นเราก็แกะด้านข้างนะครับ ก็ดึงมานะครับ ค่อยๆติดไล่ไปนะครับให้ขอบเขาเสมอกันนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาติดส่วนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็สลับสี นะครับ นะครับเมื่อเราดำเนินการติดส่วนหัวเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเราก็ติดไล่มานะครับดังคลิป เมื่อสักครู่นี้ข้างต้นนี้นะครับผมเมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะมาประกอบส่วนฐานนะครับส่วนฐานนี้เราก็ใช้2ส่วนนี้นะครับคือส่วนที่เป็นดินสอนี้ติดลงไปประกอบกับบนฐานนี้นะครับโดยอาศัยเส้นนะครับเส้นหกเหลี่ยมที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับเป็นหลักนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ติดได้เลยนะครับไม่ต้องหมุนหาทิศหาทางมากมายนะครับผมสามารถติดได้เลยนะครับ วิธีการก็คือ นำ เส้นนะครับให้ไปลงกับ เส้นบนแผ่นฐานนะครับเส้นขอบสื่อนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้อันแรกแล้วทีนี้เราก็ติดไล่ไปเลยครับให้ครบทุกมุมนะครับก็ดำเนินการแกะกาว นะครับแกะกาวออกนะครับแล้วเราก็ นำมาประกบเช่นนี้นะครับผม สักครู่นะครับ ก็ดำเนินค่อยๆติดไล่ไปนะครับผม เมื่อเราได้เกือบครบทุกมุมแล้วก็จะเริ่มติดง่ายขึ้นนะครับ อย่างนี้นะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการประกอบส่วนฐานนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาติดในส่วนที่เป็นฐานข้างล่างขึ้นอีกนะครับ เพื่อ นะครับยกระดับให้สูงขึ้นนะครับผมอันนี้ติดได้เลยนะครับ เหมือนกันทุกแผ่น นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ แกะกาวด้านบนนะครับผมออก แล้วก็นำเข้ามาประกบกับ นะครับ ส่วนฐานในลักษณะเช่นนี้นะครับ จากนั้นก็เช่นเดิมครับ แกะ ด้านบนนี้ออกนะครับ แกะด้านบนนี้ออกก็ติด นะครับนำมาประกบ นะครับก็พยายามติดให้ขอบเสมอกันให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะช่วยให้สื่อของเรานั้นสวยงามนะครับ แล้วก็ มีรูปร่างรูปทรงที่ดีนะครับผม ดำเนินการติดไล่ไปจนครบทั้ง6ด้าน นะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับตรงนี้ ติดมีติดเอียงนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ พับหาเหลี่ยมหามุมของเขานะครับมันจะเริ่ม เห็นเป็นรูปร่างรูปทรงขึ้นมานะครับผมทีนี้เราก็มาแกะเพื่อที่จะติดส่วนด้านข้างนะครับก็คือส่วนนี้นะครับปีกด้านข้างของเขานี่ วิธีการเราก็แกะกาวออกนะครับ แกะกาวสองหน้าออก นำมา ประกบเข้าไปเช่นนี้ เป็นอันเสร็จมุมที่หนึ่งนะครับเราก็แกะไล่ไป นะครับ ที่สองนะครับ ที่สาม นะครับแล้วก็มุมสุดท้าย ก็จะได้สื่อลักษณะประมาณนี้นะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับดินสอตั้งนะครับผม โอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ